เค้กนี่ก็สงไขเศษเท่านั้นเนาะ เรามา ศึกษาเรื่องบารมีกัน วันนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ข้อสุดท้ายที่พระโพธิสัตว์จะได้บำเพ็ญต่อไปนั้นคือ อุเบกขาบารมี อุเบกขามีความหมายอยู่ทั้งหมด3นัยยะด้วยกัน นัยยะที่หนึ่ง หมายถึงความเป็นผู้ที่มีใจเที่ยงธรรม ไม่เอ็นเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือหมายถึงการให้ความเป็นธรรมกับทุกคนอย่างเสมอภาคกัน โดยไม่มีอคติ หรือลำเอียงต่อผู้ใดผู้หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นความลำเอียงเพราะรักความลำเอียงเพราะชัง ความลำเอียงเพราะหลง หรือความลำเอียงเพราะกลัว ตามทันไหม นัยยะที่สอง หมายถึงการปล่อยวาง หรือการวางเฉยเมื่อเห็นว่า ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้แล้วเนี่ย สำหรับในกรณีที่ยังสามารถช่วยเหลือกันได้ก็ให้ช่วยเหลือกันไป แต่ถ้าหากไม่สามารถช่วยเหลือสิ่งใดได้แล้วเนี่ย พระโพธิสัตว์ก็จะปล่อยวาง โดยพิจารณาว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของตน ใครทำกรรมใดไว้ก็ย่อม ได้รับผลของกรรมที่ตัวเขาได้ทำนั้นเป็นต้นนะจ๊ะ คือมันเหลือวิสัยแล้วที่ท่านจะไปช่วยได้ ท่านก็มีกำลังของท่านระดับหนึ่ง ที่ยังไม่ได้ไปแก้ไขผังใหญ่ของกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นท่านก็จะพิจารณาอย่างนี้ อย่างนี้ในยะสองนี้ถึงเรียกว่า อุเบกขา นี่นะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะ นัยยะที่หนึ่งคือ ถูกต้อง เก่งมาก นัยยะที่สองหมายถึง
ปล่อยวาง งเฉยถ้าไม่สามารถช่วยเหลือได้อีก
โดยพิจารณาว่า
สัตว์โลกก็ไปตามกรรม
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
มีกรรม
เป็นไปตามกรรมมีกรรมเป็นของตนเอง
ครับ
นี่นะโอ้นักเรียนทำไปเก่งๆเนาะ
ครับ
ในยะที่สามหมายถึง การวางเฉยในอารมณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบ ไม่ว่าอารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์ที่น่าพอใจ หรือไม่น่าพอใจก็ตาม พระโพธิสัตว์ก็จะต้องมีใจที่สงบนิ่ง ใสเย็นแจ่มกระจ่าง อารมณ์ดีอารมณ์เดียวนี่เนาะ คือมีอารมณ์ที่ไม่ สุขไม่ทุกข์หรือสภาวะกลางๆเฉยๆอย่างผู้ที่มองโลกไปตามความเป็นจริง มันก็ไม่ใช่ไม่สุขไม่ทุกข์นะ อารมณ์มันจะเป็นสุข อารมณ์เป็นสุขแต่อยู่ในสภาวะ กลางๆเฉย
ครับ
ๆอย่างผู้ที่เจนโลก
ครับ
ที่เห็น อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งน่าพึงพอใจแล้วก็ไม่น่าพึงพอใจ คือความยินดียินร้ายอะไรไม่เกิดขึ้นใจจะเป็นกลางๆใสเย็นถ้าใสเย็นแจ่มกระจ่างต้องมีความสุข นี่นะจ๊ะ ใสเย็นแจ่มกระจ่างอารมณ์ต้องสุขอย่างเดียว ไม่ใช่ไม่สุขไม่ทุกข์ นะจ๊ะต้องสุข ถ้าใสเย็นแต่ไม่ถึงกับแจ่มกระจ่างอ่ะ นี่ก็จะหย่อนลงมาหน่อย ตามทันหรือเปล่าจ๊ะ ในยะที่สามคือ
วาง
คือไม่ยินดียินร้ายอะไร ใจวางเป็นกลาง แต่กลางแบบมีความสุขนะ แต่ในอุเบกขายังหมายถึงการฝึกใจของพระโพธิสัตว์ให้หยุดนิ่ง โดยไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์หรือสิ่งต่างๆที่มากระทบ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่ว่าอารมณ์หรือสิ่งต่างๆที่มากระทบใจของพระโพธิสัตว์นั้น จะเป็นสิ่งที่น่าชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ตาม นี่นะจ๊ะ อีกทั้งยังเป็นการฝึกให้พระโพธิสัตว์มีใจที่บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป จะได้ไม่เอ็นเอียงไปตามความยินดียินร้ายอันเกิดจากความอคติ ลำเอียงต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของเป็นต้น แต่เหตุนี้เองพระโพธิสัตว์จึงจำเป็นจะต้องฝึกวางใจให้เป็นกลางๆ ในธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าสิ่งต่างๆที่ท่าน จะต้องพบเจอในหนทางการสร้างบารมีนั้น จะเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ก็ตาม จะเป็นกลางๆนะจ๊ะ ธรรมทั้งหลายก็ตั้งแต่กุศลธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลอกุศลธรรมา ที่เป็นอกุศลอัพยากตาธรรมา ที่เป็นกลางๆไม่บุญไม่บาปนี่เนาะ จะว่ากุศลก็ไม่ใช่ จะว่าอกุศลก็ไม่เชิง กลางๆนั่นนะ ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
ดังนั้นอุเบกขาบารมีจึงถือเป็นบารมีอันดับสุดท้ายในบารมี10 ทัศที่สำคัญมาก ซึ่งพระโพธิสัตว์จะต้องกระทำอย่างยิ่งยวด เพราะพระโพธิสัตว์ได้เล็งเห็นแล้วว่า อุปสรรคสำคัญที่จะมาบั่นทอนการสร้างบารมีของท่านนั้น นั่นก็คือความมีใจเอ็นเอียงต่อสิ่งต่างๆที่มากระทบ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมาในรูปของความสุขหรือความทุกข์ก็ตาม อันเป็นเหตุทำให้ใจของพระโพธิสัตว์อาจจะกระเพื่อม ขึ้นขึ้นลงลงด้วยความดีใจหรือเสียใจขึ้นมาได้ จะเป็นกลางๆนะจ๊ะ สุขในที่นี้ก็สุขแบบโลกโลกนั่นนะ ทุกข์แบบโลกโลก ไม่ได้หมายถึงสุขในธรรมนะจ๊ะ ด้วยเหตุที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เองเนี่ย พระโพธิสัตว์จึงยังเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบำเพ็ญอุเบกขาบารมี โดยการฝึกใจให้วางเฉยไม่ยินดียินร้ายในโลกธรรมทั้ง8ประการ นี่หมายถึงอย่างนี้นะจ๊ะ ธรรมประจำโลกคือเกิดมาในโลกนี้ก็จะต้องเจอ ลักษณะอย่างนี้ อันนี้แก ได้ลาภหรือมีลาภก็เสื่อมลาภ ได้ยศก็ มีสรรเสริญก็มี มีสุขก็มี มีสุขก็มีทุกข์นั่นเองเป็นของคู่กัน เพราะบุญบาปยังปะทะกันอยู่ ตามทันไหม นี่นะเพราะนั้นก็จะมีขึ้นขึ้นลงลง ถ้าบุญส่งผลก็ได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้สุข ถ้าบาปส่งผลก็เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาแล้วก็ทุกข์ตามทันไหม นี่เนาะ ดังนั้นการบำเพ็ญอุเบกขาบารมีของพระโพธิสัตว์ จึงอุปมาเหมือนกับแผ่นดิน ที่คนทิ้งสิ่งของที่สะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง แผ่นดินย่อมไม่แสดงอาการใดๆแต่มีแต่นิ่งเฉย ไม่หวั่นไหวฉันใด พระโพธิสัตว์ก็จะวางใจเป็นกลางๆไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งหลายได้ฉันนั้น คือไม่ว่าจะมีสุขแบบโลกโลก หรือมีทุกข์แบบโลกโลกแรงต่างนั้น เสื่อมลาภเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาอะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ ก็เฉยเฉย และเฉยเฉยเนี่ย เอามาใช้กับในสิ่ง ที่เราได้เห็นภายในด้วย แม้จะมีสุขก็ยังต้องเฉยๆสุขจากการที่เข้าถึงดวงธรรมและเห็นภาพขึ้นมา เห็นดวงใสๆแล้วเห็นองค์พระใสๆใจก็ต้องยังต้องเฉยๆ พอตื่นเต้นนิดนึงอารมณ์ก็เพิ่มเกิดความยินดีขึ้นมา ก็ถอนขึ้นมา พอถอนขึ้นมาภาพที่เห็นชัดก็จางลง สุขที่เต็ม 100% ก็ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งมั่ง น้อยกว่าครึ่งบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ จากเรื่องราวของบารมีทั้ง10ทัศที่ได้กล่าวมาแล้วจะเห็นได้ว่ากว่าบารมีของพระโพธิสัตว์แต่ละท่าน จะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์จนได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระโพธิสัตว์ทุกๆท่านจะต้องทุ่มเทในการสั่งสมบ่มบารมีทั้ง10ทัศให้แก่รอบ ให้เข้มข้นให้บริบูรณ์อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันเลยทีเดียว ชนิดที่เรียกว่าต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ หรือต้องแลกมาด้วยชีวิตเพื่อให้ได้มาซึ่งบารมีนั้นท่านก็ยอม ซึ่งทั้งหมดที่พระโพธิสัตว์ได้ทุ่มเททำไปนี้ ก็เป็นไปเพื่อ ตัวท่าน เพื่อมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างแท้จริง ตามทันไหมจ้า เพราะเมื่อไรก็ตามที่บารมีของพระโพธิสัตว์เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว เมื่อนั้นพระโพธิสัตว์ก็ จะเสด็จมาบังเกิดบนโลกมนุษย์ พร้อมกับตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากห้วงแห่งวัฏสงสารได้ในที่สุด หลังจากนี้บารมียังสามารถแบ่งระดับตามความเข้มข้น ของการสร้างบารมีได้อีก3ระดับนะจ๊ะ ส่วนแต่ละระดับจะมีความแตกต่างและ ความเข้มข้นต่างกันอย่างไรนั้น เราคงจะต้อง ติดตามกันตอนต่อไปนะจ๊ะ
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ